คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างเซินจนหลงสาวพลาผู้ขาดังดินถึกกลิ้นดาว จนว่าลืมเขา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้า ฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์ คงมีอุบัติพิเศษเป็นเหตุเหตุให้พ่อกัน มาปรากฏกายต่อหน้าฉับพลัน งามจนบ่อยากหันตาหนี้ คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างเซินจนหลงสาว
ชอบบรรยากาศวิวเขารอบทิศทางแบบนี้ไหมคะอากาศดีบรรยากาศดีเห็นวิวเขาสวยงามนะคะ ที่นี่โครงการสุขเกษมหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีนะที่แบ่งแปลง
พลา ผู้ขาดังดินถึกกลิ้นดาว
แปลงละหนึ่งไร่ถึงสองไร่นะคะพื้นที่ถมเรียบร้อยมีน้ำไฟฟ้าอยู่ติดถนนลาดยาง
จนว่าลืมข้าวความหลังครั้งเก่า
มีรั้วแถมให้ด้วยนะคะ
ตาแต่กี้ละแม่นเอาหยังทันวัด
ท่านที่ชอบบรรยากาศสวยงามแบบนี้นะคะมาชมที่ดินกับลูกนะคะ
จังงามจนย่อยหยาดหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้า ละจักแม่นบุญอันใดคือได้ไกล หรือไผจอง เจ้าจังลองมาให้ยืนทาบเคียงเงา คือถือกมนต์ตองให้หลงไหลมัวเมา ผิดบ่ถ้าหักเจ้า หรือต้องเอาไปคืนฟ้าเพิ่น